แพกระทงรูปพญานาคตกแต่งด้วยงานฝีมืออย่างสวยสดงดงาม พร้อมเครื่องบวงสรวงบูชาพญานาค ซึ่งมีข้าวตอกดอกไม้ เงินทองกำลังลอยแพลงในแม่น้ำโขง โดยมีพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมุกดาหาร จุดธูปกราบไหว้บูชาขอพร ประเพณีกฐินน้ำบูชาพญานาค เป็นประเพณีที่จังหวัดมุกดาหารจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลกฐิน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 นับเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในลุ่มน้ำโขง ซึ่งชาวจังหวัดมุกดาหารให้ความศรัทธานับถือสักการะบูชา เพื่อขอขมาต่อแม่น้ำโขง ขอขมาต่อพญานาคใต้บาดาลที่ล่วงเกินทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ผู้ร่วมในงาน ประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร และประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาเยือนท่องเที่ยว การบูชาองค์พญานาคสร้างความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว และผู้มีความเชื่อความศรัทธาในพญานาค ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ธรรมชาติความสวยงามของแม่น้ำโขง และวิถีชีวิตลุ่มน้ำโขงของชาวจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ติดริมแม่น้ำโขง ที่มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสายน้ำและความเชื่อศรัทธาพญานาคในแม่น้ำโขงมาอย่างช้านาน ประเพณีกฐินน้ำบูชาพญานาค เป็นความร่วมมือกันของภาคส่วนต่างๆ ในจังหวัดมุกดาหาร โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมือง สมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬา ท่าทรายอัญเชิญสถิต ห้างร้านพ่อค้าประชาชน ภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้น
มันแรกเริ่มเดิมทีก็ทำมาตั้งแต่ปี 2550 นะครับจนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ 15 นะครับเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะยิ่ง หน่วยงานของท่องเที่ยวและกีฬาประชาสัมพันธ์จังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเมืองจังหวัดนะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมุกดาหารและก็สมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับและอีกหลายหน่วยงานนะที่กล่าว ไม่หมดนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากฐินน้ำบูชาพญานาคนะครับเป็นการจัดงานตามความเชื่อของจังหวัดมุกดาหารเนื่องจากว่ามุกดาหารเป็นจังหวัดที่ติดแม่น้ำโขงนะครับเป็นชายแดนติดแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็มีความเชื่อในเรื่ององค์ปู่พญานาคนะครับที่ท่านได้ปกปักรักษาแล้วก็ดูแลพวกเรามานะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขนะฮะให้มีการค้าการขายที่ดีนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนนะครับครับต้องยอมรับจริงๆครับว่าการท่องเที่ยววันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดประเทศมาแล้วก็เปิดจังหวัดมาการจัดงานในวันนี้เราคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องมากๆในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่าทั้งภาคโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ ของฝากของที่ระลึก แล้วก็ทุกธุรกิจการค้าเลยดีกว่าครับ มีผลกระทบที่ดีมากครับ คือเหมือนกับลักษณะว่ามีผลอานิสงส์ด้วยกันนะครับ
การทำบุญกฐินน้ำบูชาพญานาค ลอยกระทงแม่น้ำโขงของชาวมุกดาหาร หนึ่งเดียวในโลกและลุ่มน้ำโขง มีความเชื่อว่าพญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ใต้บาดาล แม่น้ำโขงมีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถปกปักคุ้มครอง รักษาให้ชาวจังหวัดมุกดาหาร ให้จังหวัดมุกดาหารเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีความร่มเย็นเป็นสุข และมีความปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร